สวัสดีค่ะวันนี้จะมาดู รถทีมงานแต่ง จะให้ดูรถได้ลินด้วยนะ รถได้ลินยังไม่มาเลย สีชมพูนี่โคตรสุดจัดทุกคนสีชมพูเขามีแฝดด้วยนะ
เสื้อสีชมพูเหมือนกัน
ขยี้ไปนู่น ขยี้ไป
ทีมงานก็มีกี่คันในหนึ่งสอง
เห็นเห็นวิ่งไปเต็มเลยนู่นทุกคน
เหรอ
วิ่งไปเทด้านนู้น
หรือจะเอากี่นาที
ค่ะ ต้องแฟด
สวัสดี น้ำลึกขนาดนี้เลย
นู่นนู่นรถได้ลินทุกคน เห็นบอลรถได้ลิน แม่ รถได้ลินมาแล้ว
น้ำยังเลย เว้ย เสียลึกว่ะ
ดูชมพูต่อ ก๊อฟรถได้ลินมาอีกแล้วนุ่น แม่ คุณทุกคน
คันนั้นหัวแบนคันเดียว นะ
คันนั้น เต็มเลยลูก
อือหือ
นู่นนู่นรถได้ลิน
ชอบล้อเนี่ยแหละ
รถได้ลินทางไหนอู้ดูอ่ะฟ้าครอบ
หนึ่งกับไก่ไข่กลับมา
ท่อ ลั่นอยู่ไม่ใช่ ไอจะจบคลิปตรง
เกือบสอบคุณแล้ว
ตอนรถได้ลินก่อน
เกือบขึ้นไม่ได้แล้วตังค์ เหนื่อยชิบหาย
เอ้ย ประเทศ <laughs> นู่นนู่นชมพูฝาแฝดเข้ามาแล้ว คนนี่ดู
มัน
เฮ้ยเสียงถอยญี่ปุ่นเสียง
อ่ะมันหัวได้ดิ
เสียงถอยญี่ปุ่นทุกคน
เฮ้ยอยากกินนะเฮ้ยเราเก็บได้
อ่าคันนั้นก็เหมือนมีแต่ลมใช่ปะกดให้ ดูบอดตามตูดติดตูด เนี่ยทีมงาน ฝาแฝด
เสียง เสียงถอย
ก็ใช่ไง เสียงเสียงถอยญี่ปุ่นถอยไทย ติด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  <laughs> ตลกเสียงถอยเขาอะ วิคันนั้นเทอร์โบอะนั่นนั่น ทุกคนเห็นไหมกระจกฟ้าๆด้านหลังคันเขียวนั่นเทอร์โบทุกคน เมื่อกี้สู้หัวโทษด้วยนะ ไปดูดูรถได้ดินเขาพุ่งลงมาเลยทุกคน หกล้ออ่ะ
ดูสภาพคนก่อน
หกหกหกล้อมีแต่คันแต่งๆเลยแมคโครกับเทรลเลอร์นี่ไม่ได้แล้วนะหรือเปล่าก็ได้อะ
เด้งออกเพื่อ
มีแต่รถหล่อๆ ถ่ายเหรอ
เออเป็นไร
อ๋อค่ะ เออเพิ่งเห็นนะเนี่ยมันอ้อมได้เพราะตอนนั้นทุกคนมันมีน้ำขังไหมอู้เต็มเลย มีล็อกกี้สองคันฮีโน่หนึ่งคัน ตอนเดียวคันหนึ่งเมกาฟ้าแฝดสองคัน คนเราถ่ายจนเมื่อยมือแล้วนะ ดูดูบางคนเลย ทีมงานนี้สีฟ้าเยอะ สีฟ้า น่าจะวิ่งแค่นี้อ่ะใช่ปะ ไม่เอาคันขาวของไอรีนมาด้วยวะคันขาวแล้วก็ เนาะไอพวกรถไม่แต่งก็เอามาด้วยก็ได้ ใช่ปะ
อืม
พวกสีฟ้าๆที่ถ่ายลงวันนั้นน่ะทุกคนที่ผมขึ้นด้วยนะนั่นแหละเขาไม่เอามาด้วยทีมงานเดียวกัน แต่แยกสองที่เออรถน้องไอรินก็ไม่เอามา ต่อไป คันนั้นใช่ปะหัวเล็กๆอ่ะ ดู จอดคู่กันค่ะอย่างเอา ขุดสระได้หนึ่งดูน ขุดสระบัวทุกคนนี่ไงบัว <laughs> บัวเกี่ยวไหม คือ แบบ
ถอยมาแล้ว
ถอยมาแล้ว <laughs> คันนั้นไม่ได้โกรธให้อ่ะโอ้ เดี๋ยวแบบ
มีแต่คันให้แต่เท่านั้นอ่ะ
ใช่ แต่คันนี้ยังไม่เคยเห็น ก็เคยแหละแต่ไม่เคยได้ยินเขากดแต่ อันนี้คือเนี่ยคันนี้มองด้านหลังเหมือนรถได้ลิน
คันคันเขียวเคยเห็นอยู่แหละ
คันเขียว
เห็นเห็นวิ่งไปมาอยู่
คันเขียวกับรถได้ลินกับคันนี้กับคันนั้นคันนั้นด้วยเคยเห็นหมดแล้ว
แล้วก็คันสีชมพูด้วย
อืม เคยเห็นหมดแล้วแหละกูอะ ยังไม่เคยเห็นแค่ อะไรไม่รู้อะดูเขาลงมาจากบางฝุ่นด้วยเป็นล้น ไปเต็มเปล่าไม่มีรถรับส่งด้วย จิก
เดี๋ยวหมดแล้ว
สภาพมัน คือแบบ ทุกคนมันเต็มสองรอบแล้วแต่เขาไม่ไปเอ้ยท้ายระเบิด ท้ายระเบิด ท้ายระเบิดโอ้ย อุ้ย ไปทำทัวร์รอบๆถ่ายนี่ดีกว่าไหม ฮะ ถ่ายนี่ดีกว่า ดูท้ายระเบิดรัวๆเลย <laughs> ดินหายหมดก่อน มีสายแป๊ดเยอะอยู่นะทีมงานนี้โบมีแค่ คันสองคัน ดูอ่ะโอ้ยเขาพุ่งไปเลยไม่กลัวดินออกหมดเลย
เอาเอาเอาอย่างเดียว
เฮ้ยเสียงถอยญี่ปุ่นอีกละ เสียงถอยญี่ปุ่นหลายแห่งทุกคน คลิปนี้ยาวมาก เอออยู่ข้างน้ำเลยนะ ละแวกหนึ่งก็น้ำละแวกหนึ่งก็ขุดสายบัว น่าจะขุดสายบัวแหละดูอ่ะเจอดินสายรัวๆเลย ดูดูคันชมพู่อ่ะ โคตรหล่ออ่ะว่า เออเออ ดูดูขอเคาะเมื่อกี้ เต็ม เอ้ายัง อีกตักวะ
ต้นไม้เล็ก
เจ็ดนาทีกว่า เต็มไหมโอ้ย ตายตายไอ้รุ่นดูใบ อ่าเราจะจบที่คันชมพูแล้วกันเนาะ เพราะยังไงมันก็จะถึงเพียแล้ว ดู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 ควันดูควัน เออรถไอลินเรามาแล้ว ดูหัวดูหัวเตะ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  สั่น บังฝุ่นหลังน่ารักอ่ะ เออทีมงานนี้ไม่ค่อยเห็นบังฝุ่นหลังอย่างอื่นเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เป็นบางคัน เจียงถอย อ๋อเจียงถอยไทย เจียงถอยญี่ปุ่น
รถไฟบ่าย
ขยี้ใบอีกแหละ แต่ผมก็ขยี้ใบ ไปด้านบนเปิดได้ไหมอ่ะ ปึ้ง ปึ้ง โอ้ โอ้ my god อันนี้มันจะสิบนาทีแล้วนะ
ก่อนน้ำมาตั้งเลยเปลี่ยน
เออรู้สึกว่าตักแป๊บเดียวเอ้าท้ายระเบิด ยังไม่ทันไปเลยหรือเปล่าระเบิดหรือเปล่า
พิกจู สายเพชร
มีกระจู้ โตไม่เป็นโตไอ้เหี้ยมึงอ่ะ โตขอโทษนะคะทุกคนไม่พูดคำหยาบ เป่งเป่ง โอ้ จากในบ่อมีหกเจ็ดคันเหลือสองคันกระเทแล้วแล้วก็ไปนาน
ตัง กลัวรถทึก
มา
จะขับไปกี่รูปนะ
เดี๋ยวคันนี้แต่งไม่พอนะทุกคน แล้วก็บอกขอลาจบคลิปไปก่อนนะ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ